กลับมานะคะกับ So Insight ค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะเรามีด้วยกัน สอง ข่าว และคนที่จะมานำเสนอคือสาวชุดเหลืองคนนั้นลูกแก้วของเรานั่นเอง
ขอบคุณมากค่ะพี่ออมค่ะประเดิมประเดิมข่าวแรกนะคะของ So Inside ค่ะด้วยเรื่องราวภาพปาปารัสซี่ของโจอินซองนะคะออกไปเที่ยวกับคงฮโยจินรายละเอียดจะเป็นยังไงต้องไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ จากกระแสซีรีส์เรื่อง It's Okay That's Love นะคะที่แฟนคลับต่างชื่นชอบการแสดงของพระเอกหนุ่มโจอินซองค่ะและนางเอกสาวสวยอย่างคงฮโยจินทำให้เกิดกระแสจับให้เป็นคู่จิ้นและก็อยากให้ทั้งคู่เนี่ยได้ปิ๊งกันนอกจอนะคะเพราะว่าเคมีเข้ากันมากแถมตอนนี้ค่ะทั้งคู่ก็เพิ่งจะโสดเลิกกับคนรักมาทั้งคู่เลยนะคะก็เลยทำให้น่าจะมีสิทธิ์สานต่อความสัมพันธ์กันด้วยค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะ Dispatch ค่ะสื่อจอมแฉของเกาหลีก็ได้เผยภาพปาปารัสซี่ซึ่งเป็นภาพของโจอินซองและคงเฮโยจินนะคะออกไปเที่ยวด้วยกันที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่งในย่านอีแทวอนค่ะตอกย้ำกระแสว่าทั้งคู่เนี่ยเริ่มมีความรู้สึกดีๆต่อกันมากกว่าเพื่อนร่วมงานซะแล้วค่ะ แต่ยังไงก็ตามนะคะความสัมพันธ์นี้ก็ยังฟันธงไม่ได้เพราะในภาพเนี่ยจะเห็นว่ามีคิมคีบังค่ะนักแสดงหนุ่มเพื่อนสนิทของโจอินซองร่วมเดินทางไปด้วยซึ่งทางต้นสังกัดของทั้งคู่นะคะก็รีบออกมาแก้ข่าวตรงกันค่ะว่าทั้งคู่เนี่ยสนิทสนมกันมากขึ้นในฐานะเพื่อนหลังจากได้ร่วมงานกันในละครแล้วก็ไปเที่ยวในฐานะเพื่อนแบบปกติค่ะ งานนี้นะคะก็ต้องติดตามความสัมพันธ์ของทั้งคู่ต่อไปค่ะเพราะตอนนี้โจอินซองก็ได้เลิกกับคิมมินฮีนะคะแฟนสาวนักแสดงที่คบกันมานานหนึ่งปีหกเดือนแล้วโดยต้นสังกัดของทั้งคู่ก็เพิ่งจะออกมายืนยันว่าเลิกกันจริงค่ะเพราะว่าต่างฝ่ายเนี่ยต่างยุ่งจากการทำงานจนไม่มีเวลาเจอกันนะคะส่วนนางเอกสาวคงฮโยจินค่ะก็เพิ่งจะเลิกรากับแฟนหนุ่มอีจินอุกเมื่อไม่นานมานี้ทำให้หัวใจยังว่างกันทั้งคู่เลยแหละค่ะ เอาเป็นว่าแฟนคลับทั้งหลายก็คงต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะ